พิจิราพาหิววันนี้จะพาทุกคนไปเข้าครัวกับเมนูง่ายๆแต่อร่อยเด็ด เพราะวันนี้เรามีไอเทมพิเศษมาแอบกระซิบบอกจ้า วัตถุดิบพร้อมแล้วเราไปเข้าครัวกันเลย เตรียมหมูบดใส่สามเกลอแล้วก็ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ซอยผักเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปค่ะ อย่าลืมเอากรรไกรตัดวุ้นเส้นของเราด้วยนะ แล้วก็ผสมลงไปเลย ปิดท้ายด้วยน้องไข่ไก่หนึ่งฟองแล้วคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนำผักที่เราเตรียมไว้ลงไปลวก แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ นำหมูสับและเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้มาม้วนทำเป็นโลกันเลย ใช่แล้ว เพราะวันนี้เราจะทำเมนูสุกี้โรหมูสับวุ้นเส้น ปูอัด ม้วนเสร็จก็ใส่ซึ้งนึ่ง เตรียมจับเวลาด้วยนะคะ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอแล้ว และไอเทมตัวเด็ดตัวดังตัวแม่ตัวหม่ำก็ยังต้องหลบให้ นี่เลยน้ำจิ้มสุกี้ย่างเกาหลีน้องพร แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร มื้อไหนๆก็อร่อยได้เมื่อมีน้องพรจ้า เพราะรักก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนได้มาอร่อยด้วยกันนะ อร่อยไหมดูจากหน้าคนข้างๆได้ค่ะ วันนี้พิจิราพาหิวขอตัวไปอิ่มฟินก่อนนะคะ